และแล้วสองพ่อลูกก็ได้เข้ามาเจอกันในรอบชิงโนหนึ่งในศึก Elephant ซีซั่น2 ภูผาจะสามารถคว้าแชมป์โนหนึ่งได้ไปครองหรือไม่ ส่วนก้านกล้วยนั้นจะป้องกันแชมป์โนหนึ่งได้หรือเปล่า โอเคครับก็ วันนี้ศึกชิงโนหนึ่งก็ได้มาถึงแล้วนะครับ ระหว่างภูผากับพายก้านกล้วย ที่จะต้องมาต่อสู้กันเพื่อชิงโนหนึ่งนะฮะ โอ้โห และใครจะได้เป็นช้างโนหนึ่งซีซั่น2ไปครองนะฮะ ก่อนจะเริ่มนะครับกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับใครเชียร์ภูผา กด1นะฮะใครเชียร์ก้านกล้วยกด2นะครับ ก้านกล้วยก็จะมีตาสีฟ้าเลยนะครับ ก็ หวังว่าทุกคนจะไม่ดราม่ากันนะครับเพราะว่าผมก็ตั้งความสูงของภูผาสูงกว่าก้านกล้วยประมาณ1เซนติเมตรนั่นแหละคือว่าสูงไปกว่าประมาณนิดนึงอ่ะนะฮะเพราะว่าตามการ์ตูนแล้วภูผาน่าจะสูงกว่าก้านกล้วยนะครับ โอเค ไปกันเลยเอาละครับช้าง2ตัววิ่งเข้าหากันครับก้านกล้วยวิ่งเข้าหาภูผาภูผาเขาวิ่งเข้าหาก้านกล้วยชนกันไปแล้ว โอ้โหแล้วศึกครั้งนี้ดูเหมือนว่า จะเป็นการ เพื่อศักดิ์ศรีนะฮะ ทั้งคนดูแล้วก็คนที่เชียร์ ช้างด้วยนะฮะ โหดูก้านกล้วยแทบจะมองไม่เห็นเนี่ยแสงสีฟ้ากับแสงสีม่วงปะทะกันนะฮะ โอ้โหเอาละสิก้านกล้วยแทง พายภูผาโอ้โห เอาละผมตั้งให้งาแบบมีเท่าๆกันนะฮะ หวังว่าแล้วแต่ช้างจะวิ่งเข้าหากันอย่างไร โอ้โหนะตอนนี้ ภูผาโดนก้านกล้วยแทงยับเลยฮะในรอบแรก โอ้โหทำยังไงฮะ จังหวะนี้โหไม่ไปไหนเลยครับโดนค้างอยู่ตรงนั้นเลยฮะ โอ้โห ไงภูผาจะหลุดพ้นหรือเปล่าหลุดแล้วฮะเอ้าโดนแทงครับก้านกล้วยล้มไปแล้วครับ ก้านกล้วยโดนพายภูผาโอ้ยก โอ้โหก้านกล้วยโดนพายภูผายกเอ้าล้มก้านกล้วยล้มไปแล้วฮะ เฮ้ยก้านกล้วย ก้านกล้วยลุกมาสิ โอ้โหบอกทุกคนโอ้ยคนดูนี่ ก็โอ้ยโหพี่เชียร์ก้านกล้วยนี่ว่าโอ้โอเคฮะ ก้านกล้วยก็ต้องครองแชมป์อันดับ2เซ่นะ แต่ก็ไม่รู้นะฮะก็แล้วแต่จังหวะของช้างวิ่งเข้าหากันผมจะไม่ให้ดูเลือดนะฮะ เอาให้ทุกคนลุ้นกันไปเลยนะฮะ ถ้าดูเลือดมันจะไม่ลุ้นนะครับผม ถ้าจะดูต้องดูตั้งแต่ช่วงต้นๆนะฮะโอ้เมื่อกี้ก้านกล้วยล้มไปได้อย่างไรครับเนี่ย โอ้ไม่น่าเชื่อนะครับ เฮ้ยสุดยอดเกินนะฮะ <laughs> เฮ้ย ก้านกล้วยแพ้ครับรอบแรก <laughs> เอาแล้วโอ้โห รอบที่2จะกู้คืนมาได้หรือไม่นะฮะ โอ้โหภูผา ชนะครับในรอบแรก ไปต่อกันรอบที่2เลยครับ โอเคครับในศึกรอบที่2นะครับจะเป็นภูผาหรือก้านกล้วยถ้าก้านกล้วยสามารถชนะภูผาในตานี้ได้ ตาหน้าต้องมาลุ้นชิงกันอีกนะฮะ โอเค ว่าแต่ มันแล้วแต่จังหวะช้างด้วยนะครับผมอย่าดราม่ากันนะครับ อย่าดราม่าว่าพี่ไม่ใส่อาวุธอะไรให้นี่ใส่อาวุธให้เหมือนกันแล้วนะครับ โอเคเพราะว่าพ่อกับลูกต้องเหมือนกันนะครับคล้ายๆกันไม่เหมือนกันหรอกโอเค ไปละรอบที่2ลุย เอาละครับ โห ศึก รอบนี้ เอาละสิภูผาแทง ภูผาแทงเอาละครับผมจะดูเลือดต้นเลือดก่อนนะครับต้นเรื่องก่อนเอาเลือดยังอยู่แบบสูสีนะ ต้นเกมนะครับเหมือนก้านกล้วยจะ เสียหลักนะครับเสียหลักบ่อย นะครับเมื่อกี้ก็เสียหลักไปแล้วนะครับในตารอบที่แล้วอย่างเงี้ยก็โดนดันอย่างนี้เมื่อกี้ นะครับก้านกล้วยก็ดันมาตลอดเลยนะครับ เอาละครับภูผามีโอกาสเสียทรงฮะ เอาละครับอย่างไงต่อครับเฮ้ย อาจจะขนาดนี้นะครับ ลุยครับโอ้โหแทงหูภูผาครับก้านกล้วย ทะลุครับ โอ้โหดูแทง โอ้โหแทงไปแล้ว โอ้โหยกครับก้านกล้วยยก ก้านกล้วยงัดภูผา โอ้โหเอาสิ โอ้โห ขอดูเลือดอีกรอบนึงนะครับ ไม่ดูดีกว่าลุ้นดีกว่า นะถ้าดูมันไม่ลุ้นว่ะทุกคน นะครับ เอาละครับ ศึกซีซั่น2จะเป็นของใครแชมป์โนหนึ่งเอาละสิก้านกล้วยชอบล้มว่ะ ก้านกล้วยชอบล้มอ่ะ <laughs> ดูก็รู้ว่าเชียร์ใครนะ เอาแล้วสิภูผาล้มไปแล้วฮะเฮ้ยภูผายังไง ก้านกล้วยอาจจะมีข้อ เสียเปรียบนิดนึงนะฮะก็คือตัวเล็กนะฮะแต่ก็ไม่ส่งผลนะครับ เพราะตาที่แล้วก็ สูสีกับไพ่บนเรื่องนะครับ ซีซั่นที่แล้วนะครับ ถ้าใครเคยดูติดตามตั้งแต่แรกก็คือเคย ก็ตั้งตามระบบมานะฮะ โอ้โหยังไงต่อครับวิ่ง วิ่งแจ้นนะวิ่งแจ้น เอาละสิ ใครแทงใคร เอาใครแทงใคร ใครแทงใคร เอาแล้วฮะ ทุกคน มันแน่ฮะตานี้ ก้านกล้วยชนะ ในรอบที่2ต้องไปเจอกันรอบชิงครับ เอาแล้วฮะแม่งมันชิบหายเลยครับท่านผู้ชม โอ้ของแท้ว่ะ เอาแล้ว <laughs> ภูผาหมดสภาพเลยเฮ้ยโอ้ เอาแล้วครับทุกคนในรอบ สุดท้าย ระหว่างช้างสองพ่อลูกนะฮะ ใคร จะได้เป็นช้างโนหนึ่งซีซั่น2เอาละครับผมจะไม่ให้เสียเวลานะครับไปเลย <laughs> ไปลุยกันเลยฮะ มาแล้วในรอบ ตัดสิน ปึ๊บ โอ้โหก้านกล้วยแทงภูผานะครับ เอาละ มันแล้วสิ รอบนี้ลุ้นใจตาตกตาตุ่มฮะใจหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่มเลยนะฮะตอนนี้ เอาอย่างงั้นก็คือผมเชียร์ก้านกล้วยนั่นเอง <laughs> โอ้ยยังไงต่อครับ เอาก้านกล้วยดันอีกแล้วก้านกล้วยดัน ดันก้านกล้วยดันเข้าไปครับ โอ้โห รอบนี้จะเป็นใคร เอาละเซ เอาละโอ้ก้านกล้วยงัด ก้านกล้วยยก ก้านกล้วยก็โดนแทงเหมือนกันนะครับ โอ้แต่ของก้านกล้วยคือล็อกไว้เลยครับผม นะครับ ล็อกไว้เลยนะครับผม เฮ้ยจะตกจะตก ตกนับนะเฮ้ย <laughs> จะตกนะตาเฮ้ยก้านกล้วยล้ม ก้านกล้วยก้านกล้วยลุกขึ้นมาสิก้านกล้วย <laughs> ก้านกล้วยล้มไปแล้วครับลุกขึ้นมาได้ยังลุกขึ้นมาได้ เกือบหลับแต่กลับมาได้ครับผม โอ้โหแทงภูผา แทงครับแทงอีกแล้ว รอบนี้ผมจะไม่ดูเลือดนะครับ ว่ามันจะส่งผลให้เราไม่ลุ้นนะครับผม ก้านกล้วยล้มแล้ว <laughs> กล้วยล้มไปแล้ว ก้านกล้วยล้มไปแล้วครับโอเคทุกคนยังไงต่อ โอ้ ใครมันแทงใครมันเนี่ยสึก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  โอ้รอบตัดสินนะครับมันเหลือเกินครับดูหูของภูผาดิ้นปัดผัดปัดผัดเลยฮะ <laughs> เอาละครับตอนนี้ ยังไงต่อครับ ยังอยู่ในรอบวนของสังเวียนนะฮะ ยังไงครับรอบตัดสิน รอบตัดสินครับ เอา เป็นภูผาที่แพ้ไปนะครับคุณผู้ชม โอ้โห โอ้เลือดก้านกล้วยก็ยังเหลือประมาณอีกนิดนึงนะฮะ โอ้โห ในซีซั่น2ครับก้านกล้วยครับได้ รักษาแชมป์ไว้ได้ครับโอ้โห <laughs> ก็ยังเป็นโนหนึ่งตลอดกาลนะฮะโอ้โหพ่อกับลูกนะครับผม โอเคนะครับก็หวังว่าทุกคนจะไม่ดราม่ากันนะครับเกี่ยวกับการเอาเกมเอาการ์ตูนเนี่ย มาทำเป็นแนวเวอร์ชันเกมนะฮะผม ก็หวังว่าทุกคนจะไม่ว่าอะไรกันนะครับเพราะว่า ผมก็ได้ทำอาวุธแล้วก็ทุกอย่างให้เหมือนกันแล้วนะครับผม ถ้าใครสังเกตตั้งแต่แรกนะครับผมก็ขอแสดงความยินดีกับก้านกล้วยที่ได้ป้องกันแชมป์ โนหนึ่งไว้ในซีซั่น2นะครับผม ซึ่งก็ไม่ยังหาใครมาล้มโค่นไม่ได้นะครับ โอเคค่ะใครที่ชอบคลิปนี้ครับช่วยกดไลค์กด Subscribe ด้วยวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ